สวัสดีค่ะ มาพบกับแจนฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแจนพามาดูรีวิวนะคะ ตัวนี้ตัวเท่ๆเลยก็คือตัว 964 นะคะ เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ตัวสปอร์ตเลย มาดูกันค่ะว่าแต่งอะไรบ้าง เริ่มจากกระจังหน้านะคะ เป็นแบบ Raptor ใหญ่ๆไปเลย สัญลักษณ์ FORD นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีส้มนะคะ FORD แบบตัวหนังสือเป็นสีดำตัดกับสีส้มเป็นสี two-tone หล่อๆกันไปเลยค่ะ เพราะว่าตัวรถเป็นสีเทานะคะ ก็จะตัดกันค่ะ และเพิ่มในส่วนของไฟสิวนะคะ LED สีส้มนั่นเองค่ะล้อมากับสกู๊ปฟิตนะคะ ติดให้เรียบร้อยแล้วใหญ่ๆไปเลยนะคะ เป็นแบบลายม้านะคะ เป็นม้าสีดำเงานั่นเองค่ะ และตัวครอบนะคะ ครอบไฟเลี้ยวจันติดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของไฟ LED ด้วยนะคะ เปิดตอนคืนจะเป็นเม็ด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 เท่ไปอีกแบบนึงเลยค่ะ ส่วนไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นสีดำครอบไปที่ไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตัวนี้ติดเป็นสกรูปตัวคิ้วล้อนะคะ สีดำมันดำเลยนะคะ แล้วก็แบบมีหมุดแต่ว่าไม่เป็นสีเงินก็จะเป็นสีเดียวกับซุ้มล้อนั่นเองค่ะ ลูกค้าเลือกที่จะทำเป็นสีเงานะคะ ซึ่งตัดกับสีตัวรถนั่นเองค่ะ เท่ไหมคะ ในส่วนของ ยกสูงนะคะ ตัวนี้ยกสูง 2 นิ้วค่ะ ล้อมากับตัวนี้เลย ตัวนี้นำเสนอเลย ยางเนี่ยจะเป็นยางเทพเลยนะ ตัวนี้ยาง AMP นะ สเปคนะอยู่ที่ 33 คูณ 12.5 R20 ไปเลย ตัวนี้ยางเทพเลยนะคะ และใส่นะคะคู่กับตัวแม็กเนี่ย HOTTIRE ตัวนี้ก็จะเป็นลายนะคะ สีเงินตัดกับสีดำ ตัวนี้ตัวฮอตฮิตเลยนะคะ พี่ๆ ถ้าพี่ๆอยากจัดตัวนี้ทักแจนมาได้เลย หล่อเลย ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ติดแหลกหลังคาเรียบร้อย คิ้วกันสาดนะคะ และครอบมือจับแบบสปอร์ตนั่นเองค่ะ และลูกค้าติดเพิ่มเป็นตัวนี้เลยค่ะ นี่ที่เห็นสาดโคลนนี่คือของจริงเลยนะคะ วิ่งสาดโคลนกันมาแล้วเนอะ ตัวนี้นะคะติดเป็น Hamer นะคะ หนา 3 มิล รุ่น Shadow เหล็กหนาเป็น 3 มิลเลย รับน้ำหนักได้ดีมากๆ รุ่นนี้ควรจัดค่ะ แข็งแรงมากๆเลย และด้านหลังนะคะ ตัวนี้ติดเป็นตะแกรง roll bar เหล็กนะคะ Hamer นั่นเองค่ะ รุ่นที่มีไฟนะคะส่องสว่างข้างหลังนั่นเองนะคะ เป็นไฟเบรกดวงที่ 4 แล้วก็ไฟ LED ที่จะส่องสัตว์ได้เลยนะคะ ตอนคืนตั้งแคมป์ตั้งอะไรไฟจะสว่างมากเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ LED ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย พร้อมกับตัวนี้นะคะ ลูกค้าติดเป็น roller shutter นะคะ รุ่น Hamer นั่นเองค่ะ จะมีการปรับนะคะ ออโต้ที่กุญแจรีโมทเลย และในส่วนด้านท้ายค่ะกาบท้ายของเราจะติดเป็นกาบท้ายสีดำด้าน ตัวหนังสือนะคะ FORD ใหญ่ๆไปเลยค่ะ จะเป็นสีที่เหมือนกับกระจังหน้าเลยก็คือสีส้มตัดกับสีดำนั่นเอง FORD แบบเว้าโลโก้นะคะ และครอบไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับสัญลักษณ์ Ranger ที่ติดเป็น อะคริลิกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะดูโดดเด่นมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตัวบันไดท้ายเนี่ยกันชนท้ายเนี่ยลูกค้าก็ใส่เป็นตัวคู่ตัวโรงงานนะคะ เรียบร้อยสีเดียวกับตัวรถ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีฝั่งนี้นะคะที่ติดฝาถังน้ำมันครอบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูรอบคันกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะครอบฝาถังน้ำมันเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีรถที่เป็นสีเทานะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบค่ะพี่ๆชอบแบบนี้มีไอเดียแบบนี้ทักแจนมาได้เลย ตัวนี้นะคะ โดดเด่นอยู่ที่ตัวยางกับตัวแม็กเลย ยาง AMP นะคะ แล้วแม็ก HOSTILE ตัวนี้เป็นรุ่นเทพเลยค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจแบบนี้นะคะ สีเทานะคะ ยังมีอยู่ในสต็อกค่ะ ถ้าพี่ๆอยากแต่งแบบนี้ทักแจนมาได้เลยที่ 0818262623 นะคะ หรือ add ไลน์มาคุยกันค่ะ และแจนจะค่ะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ กดปึ้งหนึ่งแจนทักเองเลยนะคะ แล้วก็มาพบกับแจนนะคะที่คลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ